เอาละครับ สวัสดีครับทุกคนทุกท่าน มาพบกับผมคนเดิมในช่อง plp channel fc สำหรับคลิปวิดีโอนี้ ผมจะมารีวิวพระปิดตาของหลวงพ่อทับ อินทโชติ อดีตเจ้าอาวาสวัดทอง เป็นพระปิดตามหาอุดที่มีทั้งพุทธคุณและพุทธศิลป์ เรียกได้ว่าเป็นพระปิดตาของหลวงพ่อทับ เป็นที่นิยมแสวงหาคู่กับพระปิดตาของหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังเลยทีเดียว และยังได้รับการยกย่องให้เป็นหนึ่งในเบญจภาคีเนื้อโลหะอีก พระปิดตามหาอุดหลวงพ่อทับ โดยส่วนใหญ่จะเป็นแบบลอยองค์ พระประธานนั่งขัดสมาธิ พระหัตถ์ที่ล้วงปิดทวารจะล้วงลงทางด้านในไม่ผ่านหน้าแข้ง จึงทำให้เห็นกิริยาขัดสมาธิเพชรได้เด่นชัด หรือที่เรียกว่าโยงก้นด้านใน ด้านข้างองค์พระไม่ปรากฏรอยตะเข็บ เนื่องจากท่านสร้างโดยวิธีปั้นหุ่น โดยเทียนขี้ผึ้งทีละองค์ แล้วจึงใช้ดินเหนียวประกอบด้านนอก ทำให้ไม่เห็นรอยตะเข็บ มีความสวยงามและไม่เห็นรอยต่อ จากนั้นจึงใช้โลหะที่หลอมละลายเทหยอดทางก้นหุ่น เนื้อโลหะที่ร้อนจัดจะทำให้เทียนละลายและสำรอกออกทางรูที่เจาะไว้ เหลือแต่เนื้อโลหะเป็นรูปองค์พระแทน การกำหนดเลขยันต์ที่จะบรรจุลงบนพระนั้น ท่านจะเลือกอักขระที่เหมาะสมที่มีความหมายอำนาจแห่งพุทธาคม บรรจุลงตามส่วนต่างๆขององค์พระ เว้นช่องไฟได้เหมาะสมเหมาะเจาะสวยงาม องค์พระจึงไม่เหมือนกันเลยทั้งรูปทรงและลวดลายของอักขระยันต์ จึงหาผู้สร้างลอกเลียนแบบได้ยากมากนัก แบ่งออกได้เป็นสีพิมพ์ใหญ่ๆคือ พิมพ์นั่งบัว พิมพ์บายศรี พิมพ์ตุ๊กตา และพิมพ์ยันยุ่ง โดยยังแยกออกเป็นพิมพ์ย่อย และมีหลายขนาด แต่ก็จะมีเอกลักษณ์เฉพาะสามารถจดจำได้ว่าเป็นของท่าน ทุกพิมพ์ล้วนเป็นที่เสาะแสวงหาของนักสะสมพระเครื่อง สนนราคาก็แพงลิบลิ่วเลยนะครับ ราคานะครับ บางองค์อยู่ที่หลักหมื่น จนไปถึงหลักแสนหรือหลักล้านก็มีนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ ผมก็มีเรื่องเล่าและรีวิวเกี่ยวกับพระปิดตาที่มีทั้งพุทธคุณและพุทธศิลป์ของหลวงพ่อทับวัดทองเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมและติดตามนะครับ สวัสดีครับ